โอเคก็สวัสดีกันด้วยอยู่กับผมแต่เบกก็อันนี้เราก็จะมาต่อกับ part ที่แล้วเลยกันนะ part ที่แล้วคือเราจบไอ้ป่าผีดิบ Huntsman's Cove ไปละคราวนี้เราจะไปไหนต่อนะไปที่ Harvest Valley อ่ะไม่พูดถูกเปล่าวะไม่รู้สิโอเคคราวนี้ผมเตรียมตัวมาพร้อมละสำหรับที่นี่ บึงพิษนั่นเอง ก็เป็นอะไรที่ เห็นข้างหน้านั้นเปล่า ที่ใหญ่ๆนั่นน่ะ ก็มันต้องไปนู่นเลยนั่นน่ะ เนี่ยนะเห็นอะไรที่มันเรืองแสงตรงนั้นไหมน่ะนั่นแหละทางเข้าก็ดูดิระหว่างทางอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย ตัวอะไรวะน่ะ คานต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปมาโอเคซึ่งตรงนี้แหละปัญหาใหญ่เลยใหญ่มากด้วยแต่ข้อดีของมันที่นี่ก็จะมีของให้เยอะมาก เอ๊ะอะไรเนี่ยมาทักทายกับน้อง ตายไปจ้าของมันเยอะมากเลยแต่ว่าโอกาสตายก็เยอะเหมือนกันอ่ะ ผมว่าผมควักธนูออกมาดีกว่า เอาละเราจะสอยเจ้าหมอนั่นกัน ไอ้คนขับตาย แก้ว ฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย โยนอะไรมาเนี่ย โยนก้อน โอ้มันเลือดกอดเดียวกันเหรอวะ สอยไม่ได้ด้วย เดี๋ยว สงสัยต้องลงไปบวกเองครับแหละ โอ้ แรงชิบเป๋งเลย แรงไปไหนวะ โอ้ โหแรงแบบแรงเวอร์เลยเอากดผิด โอ้ยตีไม่ได้ด้วยโอ้ มันแทงแต่มันแทงไม่โดน กลับไปเกิดใหม่เลยกูโอเคนั่นเป็นการทักทายที่ดีมากกูโรน แปลว่าต้องเข้าไปจัดการลูกน้องก่อนทางไหน น้องไอ้โครงกระดูกอะไร ไอ้ทีเดียวก็ตายนะพวกนี้แหละแต่ไอ้ปัญหาคือไอ้ยักษ์เวนเนี่ยแหละมาดิ แรงมากแรงแบบ เฮ้ยลืมสังเกตเลือดตัวเอง กูซวยละ โอ้กูซวยครับกูแดกยา กูรู้ตัวนะกูกดไม่ได้กูกินยาอยู่ แทงหลังแทงหลังจังหวะนี้คือจังหวะที่ดีที่สุดเฮ้ย เกี่ยวน้องก่อนมาจากไหนเนี่ยเอง มาดิยิงพลังไหม โอเคยิง ปึ๊บอบแล้วก็ปักปักโอเค แค่นี้ ก็ไม่ได้คณามือหรอกแค่ตายหาไปสองรอบเฉยโอ้โอ้โอ้ลืมดูกันตัวเอง เสียงไง เสียงแบบเมื่อกี้มัน ได้ไงวะอะ มึงทำให้กูเสียเลือด โอ้ โห กูจะไม่ตายอะไรหรอกนะกูตายพิษแค่นั้นแหละโอเคต่อไปก็มาสู่หน้าประตูแล้ว ตรงนี้นี่ไง ปากทางเข้าที่มีสาวสุดสวย แล้วก็น่าจะอันตรายมากๆแป้ว โดนแป้ว สองนัดตายเฮ้ย วันนี้ขู่จังเลยเนี่ย แป้ว แป้ว โอ้มี3นัดแฮะสงสัยไม่โดนหัวโอเคหมดละ เรามายืนดึงคันโยกตรงนี้ดีกว่า มีคนเฝ้าไปละ เนี่ยนอนแองแมงอยู่ตรงเนี้ย <laughs> โอเคเปิดประตู ต่อไปเราก็มาอยู่โซนนี้ มีจุด save ไหม จุด save ใช่ไหมนี่ไงจุด save ดีมากจะได้ไม่ต้องผ่านบ่อพิษเวรนั่นที โอ้ดิกระปอมแต่พวกนี้เราต้องรีบจัดการอย่าให้มัน รีบวิ่ง อย่า พวกสูจะไปไหนพวกสูจะโอ้ ไม่โดนเฮ้ยเอาไปไม่โดนโอ้โห ตีไม่โดนอ่ะ3-4 ครั้งโอเคอย่าวนกันมาใหม่แป๊บนึงโอเคนะครับตอนนี้ผมกำลังรับบทเป็นนายพรานตอนนี้โอ้มีตัวหนึ่งรู้ตัวละจะเอาเจ้าหมอนี่กัน แป๊ว โอ้ เฮ้ยเปียด ทัน เกือบหนี โอเคเรามาถึงโซนที่อันตรายมากๆซึ่งมัน ไอตัวไหนวะที่มันยิงลูกไฟใส่กูเนี่ย ไม่เห็นด้วย ข้างบนเหรอ น่าจะอยู่ข้างบน โซนแล้วขาด ซอมบี้ ถือคอด้วยโอเคข้างล่างก็มีของเช่นเคยซึ่งก็ต้องลงไปเอาอีกแล้ว อะไรยักษ์ มาสักตัวสิ กูบอกว่าสักตัวไม่ใช่สองตัว จังหวะนรกอะจังหวะนรกอะตอนนี้ แค่ตัวเดียวก็ลำบาก ตาดันไง กูโดนเต็มเต็มเลยตัวกูแหว่งเป็นโทจิเลย ปึ๊บ คุมเหรอเป็นคนคุมเหรอโอ้เอางงตกที่ผ่านแล้วตก อย่า โอเค โดน ช้าๆอย่างนี้แหละชอบปึ๊บตาย อีเวนเฮ้ยกูลืมดูเลือดตัวเองอุ้ยกูเลือดไหลเลย โอเคเอ้ยฝั่ง ตรงนี้มีสมาคมซ่อนอยู่ โอเคนี่ไงสมาคม โอเค ขอเข้าหน่อยนะครับสมาคมแห่งพระอาทิตย์ ตัน โอเคว่าแต่มันอยู่ในซอกเลยวะ โอเคผมได้สัญลักษณ์ของสมาคมนี้แล้วก็นี่ท่าประจำตัว ท่าของโซแรก โอเคเรามาถึงทางข้างหน้าละ เราเข้าไปกันดีกว่าโอ้ ไอ้ซอมบี้สวัสดี ซอมบี้ถือค้อนโอเคไอ้หายนี่ระวังอย่าไปทำให้มันแตกดีกว่าเพราะมันจะติดพิษ โอเคเรามาถึงโซนใหม่แล้วอีเดนเค้ก โอเค วิ่งกูโดนอีกแล้ว เอ๊ะเจ๊เจ๊เจ๊อยากโดนใช่ไหมเจ๊ เดี๋ยวจะขึ้นไปหาเจ๊เจ๊วันนี้เจ๊เจ๊ ยิงจังเลยล่ะลูกไปโอ้ข้างหน้าห้องบอลแล้วเหรอ เร็วจัง แมลงเต็มไปหมดเลยเว้ย กูได้ไงมันพ่นพิษ ได้ไงกูติดพิษเลย เอาเข้าไป เอาพิษมันแรงมากๆเลยนะเนี่ย โอเคหีบ ขอของหน่อยนะครับ อู้หน้าไม้เต็มๆเลยไม่ใช่ของอย่างนี้สิ โอ้ <laughs> ต้องกระโดดไปใช่ไหมหรือว่ายังไง หรือว่ามันงงได้วะ มันงงได้ไหมอ่ะโดยที่ผมไม่ติดพิษตายห่าไม่ก็อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มีอะไรไหม มันงงได้จริงใช่ไหมอ่ะมันน่าจะงงได้แหละแต่มันน่าจะติดพิษดีว่ะ โอ้นี่ขนาดกูยังไม่งงติดละ เอ้ยเอ้ยกูจะตาย ยาวอ้อ โอเคบทเรียนมีอยู่ว่ามันลงได้แต่ลงได้แค่ข้างหน้านั่นแหละ โอ้โหงับกูแล้วกูตีไม่โดนเลยนะ ขึ้นมา เดี๋ยวเจ้เดี๋ยวเจ้เจ้จะยิงไงนักหนาเจ้ โอ้ยเจ้นี่ก็ยิงยังเลย โอเค โอเค อ๋อสวัสดี สวัสดีคุณบรูคาเทียล
Still on the road. Sorry.
คุณมาโผล่ไปตรงนี้เนี่ยโอเคตรงบางกอนสโตนมันมียังไงนะจำไม่ได้ เสียบได้ไหมอ่ะมีปะ มีอยู่อันหนึ่งด้วยใช้ดีไปเนี่ย ใช้แล้วกัน เผื่อได้ของดี ปึ๊บยัดเข้าไป อ๋อดีไงตรงนี้ ปึ๊บ มีของ คือบางครั้งไอ้ปารอสโตนมันจะเป็นทางที่มันไม่มีอะไรเลยแต่มันก็มีโอเคเขาได้แหวนอะไรแหวนกันพิษปะ ใช่แหวนกันพิษไหมก็เมื่อกี้เป็นนี่ไงแหวนกันพิษ ถึงมันก็ไม่น่ามีประโยชน์แล้วอ่ะเพราะกูมาถึงข้างในแล้วอ่ะ โอเคแต่อันนี้น่าจะดีอยู่เพราะว่ากันกายภาพได้โอเคคุยกันครบแล้วคราวหน้าเจอกันนะคุณรู้กันเที่ยว โอ้ยติดพิษอีกแล้ว โอเคเพิ่งพูดไปเองว่าแหวนมันไม่น่ามีประโยชน์แล้วก็น่าจะมีประโยชน์เมื่อกี้แหละ โอเคครับมาถึงหน้าห้องบอสจักเทได้เวลาไปเผชิญหน้าละ Let's go วุบมาละ ปีศาจอะไรวะน่ะตัวไงวะเนี่ย demon มันคือตัวไงมันคือปลาเหรอ ปลาตีนเหรอโอ้กระโดดได้ด้วยหรือมันคือไอตัวอะไรสักอย่างจากไอ Star Wars ปะวะหน้าตามึงคล้ายมากเลยอะ เชื่องช้าอย่างนี้ก็เสร็จโจร โอ้ทำยังไงอะทำไงอะจะคุ้มอย่างเดียวเลยอะ อย่าหันหน้ามา เอ๊กระโดดไปไหนไอ้น้อง เฮ้ยอะไรอะไรตวัดหางเหรอตวัดหางเหรอ มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากเลย มันโคตรกากเลยกากกับบอสกากกับมอนข้างทางที่กูผ่านมาอีก โอเคมันตายแล้วโคตรเร็วเลย ไม่มันดูอ่อนแอจังวะ โอเคตรงนี้มีทางไปต่อ โอ้ checkpoint เช็คก่อนมาเช็คก่อน กลัวจะไปเกิดใหม่โอ้ เมื่อกี้ทำไมมันเป็นอะไรตรงช่างมันเถอะ โอเคได้ checkpoint แล้ว โอเคเราไปอยู่ข้างในไหนวะเนี่ยไอ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะของ กระช่างมันเถอะคิดไม่ออกอ่ะลืมคำพูด อะไรเนี่ยมันลำใส่กูเนี่ย โอเคจะรู้ว่าที่นี่มันใหญ่มากๆแล้วมันกว้างมากๆเลย อู้ผู้เฝ้าทาง ไข่วะน่ะ เอาวันดีเอาวิ่งมาละ อะไรอะไร รถ ตีพร้อมกันโอ้ย ข้างหน้าไปทางไปต่อไหมข้างหน้าคือทางตัน โอเคแล้วมันเคลียร์ตรงนี้ก่อน อะไร เฮ้ยจะไปยังไงตรงนี้เนี่ย มันกระโดดได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวมันกระโดดได้ป่ะ ลองสิ ฮึบ โอเคก็รู้แล้วว่ามันกระโดดได้หรือกระโดดไม่ได้โอ้ ABC ใครเอ่ย อ๋อ อะไรวะ Devotee เหรอ Devotee Scarlet อ่านถูกไหมวะโอเคเราได้เพื่อนช่วยเหลือละที่นี่มันมีคนเยอะแล้วก็เรียกมาช่วยแล้วกัน สวัสดี Devotee จะเรียกว่า คุณดีแล้วกันโอเคสวัสดีสวัสดี มันเป็น NPC ที่ดูแบบ ร่าเริงมากเลยนะเกิดมาก็ทักทายเลย โอเค คนมีอะไรเอ่ย อะ โอ้ยยืนแอคมาไกลเลยเว้ย สวัสดี พ่อใหญ่ เป็นไข่วะทำไมมันดูโดดจากที่นี่ยังไงเนี่ยมึงน่าจะอยู่ในป่ามากกว่านะเพื่อนเหมือนชนเดี๋ยว จะตัดทางสิ อันนี้คืออะไรชี้ ฮอต อ๋อใช่ คือถ้าเราไม่เรียก NPC มาเขาก็ไม่รู้เลยนะว่าเราสามารถทำอย่างนี้ได้ เซ็ตไฟเลยกูเผาเลย กูเผาเลยดู โอ้ มีแอคด้วยไหมกระโดดดีใจด้วย โอเคก็มันหยุดทำงานแล้วก็มันจะช่วยอะไรวะมันจะช่วยอะไรสักอย่างเกี่ยวกับห้องบอสยังไง โอเคได้ระเบิดไฟปะข้างหลังยอดเยอะวะไอ้ ช่วยจะช่วย โอ้มี ABC ตัวฮะ ไม่ต้องแล้วกัน ถ้าจำไม่ผิดอ๋อใช่นี่ไงตรงนี้จะมี NPC ครับซ่อนอยู่ตรงนี้ โอเคหวัดดีลุง NPC คนใหม่
Shush, you idiot.
โอเคเราสามารถจ่าย 2,000 โซ
All right.
โอเคซึ่งมันจะเป็น cutscene อะไรเงี้ย สวัสดีลุง โอ้ยไปมึงนะ โอเควังลุงบันได ก็ บันไดไม้ เอาจริงเหรอลุงให้ผมโรยตัวจากตรงนั้นเลยนะ
Ah, go on ahead.
โอเคขอบคุณมากลุงแต่มันไม่เป็นไรแน่นะมันจะไม่ตกตายนะมันดู แค่ผมเอาตีนเตะมันก็ร่วงกันนะตรงนั้นอ่ะโอเคไม่เป็นไร ผมก็ได้ ข้างล่างก็จะมีของอยู่ ทางเสียวตกตายใช่ไหม อ๋อ ปึ๊บ บารอสร็อกสโตน ของดี ไม่ฟังละ
All the best.
โอเคลูกเดี๋ยวไว้เจอกันที่เมืองนะ ตรงนี้ มีเพดาน โอ้ โห แม่งทักทายกูอย่างนี้เลย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะกูจะตายพิษติดพิษ เฮ้ยมึงทำไงทำไงเพื่อนกู ทำไงเพื่อนกูเก๋าเปล่าวะไปเพื่อนกูอะ โอเคไหวไหม ยังไหวอยู่มียาให้กิน โอเคไปกันต่อ ปึ๊บ โอเคเอามาดึงเฮ้ยอย่าขวางทางสิ โอเคเราดึงตรงนี้เพดานมันจะขึ้นแล้วเราก็จะสามารถลงไปข้างล่างได้ ยังไงมีของ ปิดจบ แล้วยังไงต่อนะ โอเคตรงนี้จะมีทาง เฮ้ยเดี๋ยวมันจะทับเพื่อนกูไหมน่ะมาทันอยู่ใช่ไหมทันไหม มาแล้ว กูขอโทษเพื่อนกูนึกว่าจะมาทัน กูขอโทษ เดี๋ยวกู กูขอโทษเพื่อนกูรู้สึกสลดกับเมื่อกี้มากเลยกูเผลอทำเพื่อนกูตาย <laughs> แบบตายแล้วโคตรอนาถแล้วแบนแตกเลยอะโห โอเคเรามาเจอกับเพื่อนเราวันนี้ไอ้แพท
Well.
โอเคแพทจะบอกว่ามีของอยู่ตรงนี้ซึ่ง เปิดไม่ได้ไอเวเลยต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเราต้องไปเอาของแล้วก็มากลับมาคุยกับไอแพท เยอะด้วย โอ้โห เอาไงต่อของมันวะเนี่ย มาก็มาวะ มาดิ อย่าโดนกล่องนะถ้าเราโดนกล่องคือกล่องแตกแล้วเราไม่ได้ของนะ ระวังด้วยถ้าเรา โอ้โห คือกูมาที่นี่กูก็โดนกูกิ้งไม่โดนโอ้โหพิษ มันก็เท่าเดิมดีหว่าเย้ กูงบกูกิ้งหลบพิษแล้วมาโดนไห่พิษ แล้วก็ติดพิษ มันเท่าเดิมไอเวนเดี๋ยวขอตรงนี้เอาขอตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้คือหลักประตูที่ มันต้องมีตรงนี้เปล่า อ๋ออยู่ตรงนี้ โอเค ไอ้แพ็คมันไม่ได้โกหกมันพูดเรื่องจริงมันมีของอยู่จริงๆ โอเคได้เวทมา เวท มนต์ เปิดประตู ปึ๊บ สวัสดีแพท
Well, perhaps in it.
โอเค thank you
I. Now. You be careful too.
โอเค ตามจริง ไอตอนครั้งแรกที่ผมสู้กับไอ้บอสยักษ์อะจำได้ไหม สงอแจนอะถ้าเกิดผมเอาไอแพดมาสู้ด้วยก็ผมคุยตอนที่ผมจะได้ของมาด้วยนะแต่ผมไม่ได้เอามาสู้ด้วยว่ะ เสียดายไม่ได้ของ โอเคก็มาถึงตรงนี้สักทีได้เวลาไปต่อละ ฮึบ โอเคจุด save โอเค ขอบคุณสำหรับจุด save ขอบคุณมากเลยนะ โอเค อุ้ยกับดักเต็มเต็มเลยเข้าไงกูโอเคตรงนี้ก็ทางขึ้น โอเคตรงนี้มีจุด save ทำไมกูไม่ save มาตั้งแต่แรกเลยตายเถอะ ไปกันต่อ มียังไงไหมเฮ้ย ฮะ อุ้ยใครอ่ะ อ้าวนักรบสังหะ กูติดพิษได้ไงเนี่ยโอ้ โหยกูโดนไฟแล้วกูติดพิษ แม่งเอ้ยหายแตก ไข่วะเนี่ย มึงไข่เนี่ย เฮ้ยตั้งรับก่อนตั้งรับก่อนไม่ไหวว่ะ ติดพิษ เออเล่นไหมึงก็ติดพร้อมกูนั่นแหละ ไปแค่นี้สิวะ สวัสดีคุณผู้หญิง มึงยิงไฟใส่ใครนะ อ้าว มึงยิงไฟเหรอเล่นแต่ไฟเบื้องระเบิดอ๋อตรงนี้ห้องบอสด้วยนี่วะ โอเค ปังมาไง ตรงนี้อ๋อตรงนี้ ก็ โอ้พระเจ้า เออว่ะผมมีแหวนพิษทำไมกูไม่ใส่วะแต่ก็เป็น ช่างมันเถอะมันจะจบแล้ว นี่จะเจ็บจริงๆนะเนี่ยติดพิษแรงมากเลย เสียงมันแรงในพวกข้างไงแถวนี้วะอ๋อมันยังอยู่ไหม ไปเฮียพี่กูตกใจ อู้ไอ้เหี้ยตกใจยิ่งไอ้โคตรน่ากลัวเลยสัตว์ แม่มึงเอ้ยเหี้ยกูโดนบีหลอกไอ้เหี้ย แม่งอย่างน่ากลัวมึงดูหน้าตามันดิ นี่น่ากลัว น่ากลัวไม่พอเสือกเก่งอีกเย็ดแม่กูโดนแดก เพิ่งรู้เนี่ยว่า Dark Souls มีอะไรนะมึงตกใจขนาดนี้มาก่อนด้วย ตกใจจริงๆนะเว้ย หัวใจเกือบวายเลยสัตว์ โอเคขอบคุณที่เตือน มันก็เตือนตรงนี้ดีกว่าทำไมกูไม่หัดอ่านข้อความวะ โอเคเดี๋ยวช่างมันเถอะกูโดนแดดไปละเพราะฉะนั้น ค้างแขนแล้วอีมีมิ ตายรีบเก็บของรีบเก็บของ ได้ไงได้ของ โอเค ถ้าเรารีบแทงมันก่อนมันก็ไม่ได้ยากเลยขนาดนั้นแต่ตอนมันงุกกัดกูโคตรตกใจเลยกูกลัวจริงๆก็แหละ แล้วมาเคลียร์ ยามเฝ้าประตูเวรนี่ก่อน ทำไงยามเฝ้าประตู เอากินยาเหรอ กินยาเหรอกินยาโอเคเคลียร์ละ โอเคมา อันนี้ก็คือบอสแล้วเคลียร์หมดแล้วอะไรอ่ะใช้ไฟอ่ะอ๋อดีเลยดาบกูเคลือบไฟอยู่พอดีเลยว่ะเพราะฉะนั้นเราไปเจอกันเลยดีกว่าบอสที่นี่ โอ้ โห เมดูซ่า เมดูซ่าแต่หัวขาด แล้วก็มันไม่ใช่เมดูซ่าด้วยมันคืองูแบบงูจริงๆอ่ะ เอาดิอุ้ยเร็วเร็ว สวัสดีเธอ ทำไม อุ้ย อู้ระเบิดด้วยระเบิดได้ด้วย เฮ้ยกลับไปเก็บหัวตัวเอง เอาไปอุ้ยตวัดเหรอตวัดเหรอเธอมาสิ บอกเลยว่าที่นี่ทำพิษกูมากเพราะว่ามันคือพิษจริงๆอุ้ยอุ้ยไกลจังไกลจัง เฮ้ยเฮ้ยจะว่าฮิวจะว่าฮิว เฮ้ยโอ้ยข้างหลังก็ยังโดนนี่เลยครึ่งอ่ะขอจะว่าฮิวหน่อย ขอฮิวขอฮิวอย่านะอย่านะอู้ฮิวโคตรช้าเลยเดี๋ยวตายนี่แหละ หลบได้เว้ยหลบได้เว้ยเอาอ่ะก็เอาบ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไงเธอมองที่ไหนอ่ะเธอใช้อะไรปอ ไอ้งูจงอางเอ้าสตัน มาดิ มึงใช่ไหมเป็นตัวการเนี่ยพิษแม่งเต็มเลยเนี่ยมีแต่พิษ พิษทั้งนั้น โอเคจบสักที ไปไอ้งูจงอาง จบแล้วตามที่นี่โอเค ไปดูข้างหน้าตีมีอะไร อ้าวผิดทางนี่มันทางออก <laughs> เอาไหมเอาไหม นี่ก็จบแล้วโอเคตรงนี้มีลิฟต์ขึ้นไปต่อมันจะมีทางขึ้นอีกเหรอวะ ทั้งที่มันเป็นไอ้ตรงนี้ก็ไม่ใช่เหรอเป็น ภูเขา อ๋อใช่ไหม ขึ้นไปตรงไหนกันเนี่ย อ๋อใช่รู้ละจำได้ละก็ขึ้นไป อุ้ยถึงยังเนี่ย อ๋อถึงแล้ว อะไรเอ่ย โซนใหม่นี่ไง Iron Keep เป็น อาณาจักรลาวา มันอยู่ข้างบนได้ยังไงวะ จุด save อยู่ไหนเนี่ย นี่ไม่ใช่จุด save โอเค Iron Keep ก็ อย่าเพิ่งไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันเริ่มยากละ ขนาดเมื่อกี้ก็โดนเอาอ่ะ โอเคงั้นเราก็ พักก่อนแล้วกันนะ โอเคนั้นเรามาจบแค่นี้กันดีกว่าก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ part ต่อไปนะครับก็รู้สึกว่า part นี้ บอกเลยว่า อื้อมากๆเลยเจ็บปวดเหลือเกินมันมีแต่พิษเต็มไปหมดเลยโอเค นั้น <sighs> ก็ บ๊ายบายขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะครับลาก่อน